สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวด้วงนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมปั้นมาได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็หลังจากที่เราปั้นด้วงมาได้ ยี่สิบสาม วัน ตั้งแต่วันที่ด้วงเข้ามาวันที่หนึ่งจนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม มาดูกันว่าผมปั้นด้วงไปถึงไหนแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็นานแล้วนะครับผม ยี่สิบ กว่าวันละ ตัวใหม่ก็จะเข้าแล้วนะครับผม ตัวใหม่เดือนหน้าก็จะเป็นกระบองเหล็กนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้สุ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวดำผมมันไม่พอแล้ว เออ มีเนี่ย ห้าสิบใบนะครับผม ยังไงกระบองเหล็กผมก็ ยังไงกระบองเหล็กผมก็ไม่ได้สุ่มอยู่แล้วนะครับผม นะ ก็ไปรออีกทีก็รอเกริวเลยนะครับ อืม เพราะคิงผมก็จะไม่สุ่มเหมือนกันนะครับ ผมจะไปรอเอาเกริวเลยนะครับผม นะ มาเราก็จะมารีวิวด้วงกันนะครับผม หลังจากที่เราปั้นมาได้ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ย เราปั้นอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม แล้วพลังมันเท่าไหร่นะครับ ไป ตอนนี้ด้วงผมก็พลังอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด นะครับผม เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ กรอบแดงอยู่ที่กรอบแดงบวกหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เอาด้วงของผมนะครับผมมาเป็นไอหัวหน้าศูนย์ฝึกนะครับผมนะ หลังจากที่คลิปตอนที่ผมลงตอนอัพด้วงนะครับผม ผมเอาไปใส่ในศูนย์ฝึกใช่ไหมอ่า แล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนเอามาเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกแทนแล้วนะครับผม ผมก็ได้ย่อยด้วงร่างหนึ่งไปนะครับผม เพื่อที่จะเอาทรัพยากรทั้งหมดอะมาอัพให้ด้วงร่างสองแทนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปยืนในศูนย์ฝึกนะครับผม มาด้วงร่างสองของเรานะครับผมก็พลังอยู่ที่ตามที่ผมบอกรอบแรกเลยนะครับผมกรอบแดงบวกหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเพิ่ม ก็ตอนนี้กำลังจะทำขึ้นกรอบแดงบวกสองนะครับผมนะ ตอนนี้อันนี้ก็เหลืออีกประมาณพันสี่กว่าก็เหลือเยอะเลยนะครับผม อีกประมาณสัปดาห์นะครับผมหรือไม่ก็สองสัปดาห์นะด้วงผมอาจจะขึ้นกรอบแดงบวกสองได้นะครับ อืม limit ก็ปลดที่สิบหกอยู่นะครับผมที่จริงขึ้นสิบเจ็ดได้เลยนะ แต่ผมยังไม่อยากอัพนะครับผมนะ ปลดขีดก็ยังได้แค่นี้อยู่นะครับผมกำลังจะพยายามทำเพิ่มห้าดาวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังได้แค่ขั้นขั้นเดียวอยู่นะครับผม ก็อาจจะนานหน่อยนะครับผม แต่ผมเดาว่าประมาณต้นเดือนพฤษภานี่สามารถขึ้นด้วงห้าดาวได้แน่นอนนะครับผม ถ้าผมทำด้วงขึ้นห้าดาวได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ อืม แต่ผมเดาว่าประมาณสิ้นประมาณต้นเดือนพฤษภาแน่นอนนะครับ อ่ะปลุกตึงก็สี่ดาวนะครับผม เพราะยังไม่ห้าดาวนะ อืม ประวัติก็ยังปลดได้แค่นี้นะครับผม ขาดอีกอันสุดท้ายนะ ผมก็ไม่ได้ส่งเศษให้ใครในกิวเลยนะครับผม เพราะว่าเศษด้วงผมก็ต้องใช้เหมือนกันนะ อืม ทักษะก็เกือบเต็มแล้วนะครับผมสำหรับหน้าหนึ่งนะ ขาดแค่อันนี้นะครับผมที่ยังอัพไม่เต็มนะ เพราะอันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะครับผม มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ อืม หน้าสองก็หน้าสองก็ขาดอีกเยอะเลยนะครับผมแต่ผมอัพตรงที่มันเป็นเลือดเต็มไปแล้วนะครับผมนะ อืมอย่างอื่นก็อัพได้แค่นี้อยู่นะครับผมเพราะว่าไอ้เนี่ย ไอ้ฝึกฝนทักษะขั้นสูงเนี่ยมันยากมันยากอยู่นะครับผมในการอัพนะ เออเรามาดูหน้าแรกกันเลยดีกว่าว่าเราใส่แผ่นทักษะอะไรไปบ้างนะครับผม เราก็ใส่เป็นแผ่นเลือดเลเวลหกนะครับผมแผ่นหัวใจเลเวลหกและแผ่นกำลังเลเวลหกนะครับผมเพิ่มค่า เอช พี สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย นะซึ่งพลังโจมตีไม่สำคัญสำหรับด้วงร่างสองนะครับ แผ่นที่สองเราก็ใส่เป็นแผ่นกำแพงเหล็กนะครับผมเอาไว้ถูกต้าน critical นะครับผม ที่จริงเราใส่เป็นแผ่นนี้ก็ได้นะครับผมลด damage ulti นะแต่เซิร์ฟไทยมันแปลมามั่วนะครับผมมา อืมแต่ผมจะใส่ไปนี้แทนนะอืม ลด damage critical นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลือดอีก หมื่นหกพัน เลยนะแผ่นนี้ สำหรับแผ่นนี้นะครับผมเพิ่มเลือด หมื่นหกพัน นะ แล้วก็แผ่นที่สามนะครับผมของหน้าแรกนะก็ใส่แผ่นคมดาบนะครับผมเพราะว่าเอา อะไรนะเอาเอฟเฟกต์รองของมันนะครับผมคือเพิ่ม เอช พี หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แผ่นคมดาบเลเวลห้านะครับผมแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งเลเวลหกนะครับ ไปดูหน้าที่สองกันนะครับผม ก็หน้าที่สองนะครับผมก็ใส่เป็นแผ่นคมดาบเลเวลสี่นะครับผมเพราะว่าไม่มีเลเวลห้าแล้วนะครับผมเพิ่มเลือดแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เองนะครับ แล้วก็แผ่นที่สองก็ใส่เป็นแผ่นแทงทารุเลเวลสี่นะครับผมแผ่นแทงทารุผมก็ไม่มีเลเวลผมก็ไม่มีเลเวลห้านะครับผมนะ ที่ใส่แผ่นแทงทารุมาเพราะว่าเอาไว้ตีแบบเอาไว้แบบเจาะโล่ต้านทานนะครับผมเพราะว่าบางทีด้วงมันมีติดต้านทานนะครับผมสำหรับ คนที่ อะไรว่าการ์ด buff นะครับผมสุ่มการ์ด buff มาได้อัตราต้านทานหรือว่าผลต้านทานเยอะนะครับผม นะก็เอาไว้เจาะนะครับผมแต่ที่จริงก็จะใส่เป็นแผ่นคมดาบอีกอันนึงก็ได้นะเนี่ยแต่ผมไม่ใส่นะครับผมมาใส่เป็นแผ่นแทงทารุแทนนะครับผมผมเปลี่ยนมาใส่เป็นแผ่นแทงทารุแทนนะครับ นะก็เป็นเลเวลสี่ ต่อไปก็เป็นแผ่นกำลังเลเวลหกนะครับผม อืม ก็แผ่นกำลังเลเวลหกนะผมได้มาจากกิจกรรมนะครับผมมันมีกิจกรรมอยู่ที่มันจะให้แผ่นทักษะมานะครับผมเลเวลหกนะผมก็เลือกแผ่นทักษะเลเวลหกของแผ่นกำลังมาสองอันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทักษะนะเราไปดูการ์ดดีกว่า การ์ดพิเศษนะครับผมผมไม่ได้สุ่มอาวุธห้าดาวอาวุธสามดาวของด้วงนะครับผมเพราะว่า ตั๋วดำมาเชิญผมมีไม่พอนะครับผมว่าผมเอาไปสุ่มเด็กร่างสองตอนนั้นแล้วไงช่วงต้นเดือนช่วงช่วงช่วงที่เด็กร่างสองมานะครับผมเนี่ย ตั๋วอัญเชิญผมมีแค่สิบสี่สิบสี่ใบเท่านั้นเองครับ สี่สิบสี่ใบเท่านั้นเองนะครับผม อืม นั่นแหละ เหตุผลที่ผมไม่ได้อาวุธสามดาวด้วงนะครับผมอืม ซึ่งผมก็อาจจะไม่เอาแล้วนะอาวุธสามดาวด้วงนะครับผมไปรอเอาอาวุธสามดาวไออะตอมิกดีกว่านะครับผมเพราะผมมีแผนที่จะเอาอะตอมิกนะ ส่วนตาเฉพาะนะครับผมก็อัพไปสี่ดาวเลยนะครับผมสำหรับตามังกรนะ ตาระดับมังกรนะครับผมอัพไปสี่ดาวเลยนะครับอืม แล้วก็ไปดูที่อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ผมก็ใส่เป็นคละเซตนะครับผมเพราะไม่มีเซตเดียวกันนะครับผมไม่มีเลือดเปอร์เซ็นต์เป็นเซตนะครับผม ซึ่งอันแรกก็เป็น เอช พี นะครับผม เอช พี เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับผมแต่เป็นสามดาวเองนะครับผมตอนนี้ก็กำลังพยายามเก็บการ์ดดาวเพื่อที่จะทำขึ้นสี่ดาวทุกชิ้นอยู่นะครับผมแต่ดูการ์ดดาวผมสิครับ มีหนึ่งทับสิบหก เนี่ยครับผมต้องเก็บอีกประมาณเดือนสองเดือนเลยนะครับผม กว่าด้วงผมน่าจะอัพขึ้นสี่ดาวทุกชิ้นนะครับผมสำหรับอุปกรณ์นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมช่วงสองเดือนนี้ผมก็จะเก็บการ์ดดาวไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงสองเดือนนี้ผมไม่มีตัวใหม่ที่จะต้องให้อัพอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ากว่าเกริวจะมาก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับผมอืม อีกสองเดือนนะครับผมนะก็มีโอกาสฟาร์มอยู่มีเวลาฟาร์มอยู่นะครับผม ค่อยๆฟาร์มไปนะไม่รีบนะครับผม ต่อไปก็มาดูที่การ์ด buff นะครับผมเป็นสีทองสองชิ้นนะครับผมแต่การ์ด buff ต่อสู้ไม่มีสีทองนะครับผม เนี่ยครับผมผมไม่มีสีทองเลยนะครับเนี่ย ดูดิ ดูดิไม่มีสีทองเลยนะครับผมสำหรับการ์ด buff ต่อสู้นะ แล้วเรามาดูการ์ด buff อันแรกดีกว่านะครับผมก็เป็นสามดาวนะครับ ออฟก็จะมีโบนัส speed สองแถวนะครับผมลดป้องกันหนึ่งแถวพลัง เอช พี หนึ่งแถวแล้วก็โบนัส เอช พี หนึ่งแถวนะครับผม ต่อไปก็มาดูที่การ์ด buff มังกรนะครับผมก็จะเป็น เอช พี พลัง เอช พี หนึ่งประมาณสามแถวนะครับผมใช่พลัง เอช พี สามแถว เพิ่ม damage โบนัสหนึ่งแถวนะครับผมแล้วก็พลังป้องกันหนึ่งแถวถือว่าอันนี้ดีมากเลยนะครับผม ได้พลัง เอช พี มาสามแถวนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งดีได้เมื่อกี้เลยนะครับผมนะอืม ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มาดูที่การ buff ต่อสู้นะครับผมเป็นผลต้านทานหนึ่งแถว พลัง เอช พี สามแถวแล้วก็อัตรา critical สองแถวนะครับผมถือว่าการ buff อันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมแต่เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ใช่สีทองนะครับ <laughs> มันไม่ใช่สีทองนะครับผมเพราะมันเป็นการ์ด buff สีทองนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับการ์ด buff อันนี้นะแต่ก็ ผมก็ไม่มีดวงในการหาของอะเนาะอืม นั่นแหละ ก็เลยต้องใช้สีม่วงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ด้วงผมก็มีเลือดอยู่ที่ห้าล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสามนะครับผมเลือดก็อาจจะไม่เยอะนะครับผมห้ามันห้าล้านเองนะครับอืม เพราะว่าดวงอีกอย่างหนึ่งดวงหาของผมมันก็ยังไม่ค่อยมีนะครับผมแต่อุปกรณ์ของด้วงผมก็ถือว่าดีนะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับผม แต่การ์ด buff นี่แหละผมอยากได้สีทองครับผมสำหรับการ์ด buff ต่อสู้นะแต่มันไม่ได้นะครับ นั่นแหละมันก็เลยอยู่ที่สองดาวไปนะครับผมเพราะว่า มันไม่คุ้มอะอัพขึ้นสามดาวครับผมมันเรื่องมันอันนี้ผมมาอัพไออาวุธตรงนี้ดีกว่านะครับผมมันขึ้นสี่ดาวนะ ตอนนี้ โซนิกหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ นานเลยนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะอืม ก็ดูของ speed ผมสิครับ เนี่ย ที่เห็นมันเป็นสีทองนี่มันเป็นเลือดนะครับผมไม่ใช่เป็นโจมตีความเร็วนะ เป็นโจมตีกับเลือดนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีของโจมตีความเร็วเลยนะครับผมนะ ก็คลิปไหนไม่รู้นะครับผมมีคลิปหนึ่งนะครับผมที่ผมบอกว่าผมไม่มีของ speed โซนิกนะครับผมที่เป็นโจมตีความเร็วสีทองนะครับผม อืม จนมาถึงตอนนี้นะครับผมผมก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะ โบนัสเนี่ยความเร็วนะครับผม เอ่อ โจมตี ความเร็ว ทั้งหมดแล้วทำไมมันมันมัน อ่ะ ปุ๊บ ชุด ไม่มีสีทอง รองเท้า มีแต่ป้องกันกับความเร็วแล้วก็เลือดความเร็ว กางเกง ไม่มีความเร็ว มีเป็นป้องกันความเร็ว หมวก ป้องกันความเร็วกับ เอช พี ความเร็ว คือแบบดวงมันมันเกลือเกินอ่ะ อืม คือเอาจริงๆอ่ะ นะ คือดวงมันเกลือเกินอ่ะ ดู แต่ที่จริงของทองผมมีเยอะกว่านี้นะ เนี่ย ของทองผมเยอะกว่านี้นะ แต่คือมันไม่มีโจมตีกับความเร็วเลยอ่ะท่านผู้ชม คิดดู เนี่ย มันไม่มีความโจมตีกับความเร็วเลยอะครับ ดูดิ ดูไม่ทันหรอกครับผม แต่ผมบอกว่าละ เนี่ย ของ ของทองผมมีประมาณ ยี่สิบ กว่าชิ้นกับ สามสิบ กว่าชิ้นอ่ะ มันไม่มีความเร็วเลยนะครับผมเนี่ย คราวแรกผมก็ซื้อ ไอ้ รองเท้านักบวชไปนะครับผมก็ได้โจมตีมา ก็ใจชื้นนะได้โจมตีมา แต่มาดูออฟลองหกป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์ จะบ้าตาย นั่นแหละครับโซนิกผมตอนนี้ก็ speed อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมเลือดล้านเก้านะ โอ้โห คือแบบมึงแบบไม่มีดวงในการหาของ speed เลยอะครับ อืม ก็เราก็มาอัปเดตพลังกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ด้วงเฮ้ยพลังรวมของผมก็มีอยู่ที่ประมาณ สิบห้าล้านสองแสนหกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับผม ก็ผมก็จำไม่ได้นะครับผมว่าคลิปล่าสุดผมเนี่ยพลังผมมันมีเท่าไหร่นะครับผมแต่ผม กะกะได้ประมาณ สิบสี่ ล้านหรือไม่งั้นก็ สิบสาม ล้านกว่าๆเกือบ สิบสี่ ล้านเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคลิปล่าสุดที่ผมลงไปมันก็ประมาณ สิบสอง วัน สิบสาม วันที่แล้วนะครับผมนะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมเพราะว่าดูเวลาที่ผมอัดสิครับ ในเวลาเกมมันประมาณ ห้าทุ่มแล้วใช่ไหมแต่เวลาชีวิตจริงมัน สี่ทุ่มนะครับผม นะผมก็ไม่ได้ลงวันนี้แน่นอนนะครับผมได้ไปลงวันพรุ่งนี้แน่นอนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมนะ ก็ที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับผมที่จริงผมไม่จำเป็นต้องทำคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแต่ที่ผมอยากทำเพราะว่า ผมไม่มีคลิปที่จะทำนะครับผมแล้วก็คลิปที่ผ่านมาหลังจากที่ผมสุ่มด้วงมานะครับผมสามคลิปที่ผมลงไปนะไม่มีคลิปไหนที่มีเสียงพูดของผมเลยนะครับผมซึ่งผมก็อยากทำคลิปที่มีเสียงพูดบ้างนะครับผมผมก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับผมนะ อืม ก็สาเหตุที่ทำคลิปนี้ก็คือคลิปแบบนี้แหละครับผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงพูดผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานด้วยประเด็นนะ แต่ผมก็จะฝึกงานเสร็จช่วงประมาณสิบสาม พฤษภานี้แล้วนะครับผมนะ พอฝึกงานเสร็จก็น่าจะเปิดเทอมเลยนะครับผมนะ <laughs> ก็อาจจะไม่มีเวลาลงคลิปอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็จะพยายามลงแบบคลิปสั้นๆแบบว่าให้มีคลิปลงนิดนึงนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าผมจะมีเวลามาลงคลิปอีกเมื่อไหร่นะครับผมแต่ก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคสวัสดีครับบ๊ายละบ๊ายบาย